เอ็ดเคกูโดนแล้วเหรอวะเนี่ย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะครับผมในห้องน้ำนะครับ ก็แม่งรีบเอากล้องมาถ่ายเลย อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลาเกือบห้าทุ่มนะครับสี่ทุ่มกว่านะครับผม รีบเปิดไฟมาดูเลย เออ แต่เขาไม่มีอะไรนะครับ หรือว่ากูจะเจอแล้ววะ นะครับทุกคน เอ้ย มีใครเคยเจอประสบการณ์แบบผมบ้าง ลองเม้นต์มาดูนะครับ มีคนลุกเลย ไอ้หมอนมันก็นอนแล้วด้วยไอ้สัตว์ ปิดกล้องก่อนนะครับ